Baby shark doo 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 baby shark doo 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 baby shark doo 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 baby shark.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ ตีท้ายมอค่ะ วันนี้นะคะพวกเจอกับพวกเราอีกแล้วสองสาวพิธีกรป้อนค่ะ
ก้อยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ ก็ได้แบบเข้ามาในบรรยากาศที่แบบมีเพลงน่ารักน่ารักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเหมาะสมกับเด็กปฐมวัยสนุกน่ารักกันเลยทีเดียวนะคะพี่ก้อย
อืม ค่ะ จริงๆค่ะพี่ก้อยวันนี้นะคะ เราก็มีคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักข่าวสารดีๆมาแจ้งผู้ปกครองนะคะ เราจะมีข่าวสารอะไร เราไปชมคลิปตัวอย่างกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ วันนี้เราก็มีคุณครูที่จะมาพูดคุยกับเราวันนี้นะคะครูปอนจากโรงเรียนอนุบาล
ดงตงต้น
ดง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เชิญคุณครูปอนนะคะ แนะนำตัวอีกครั้งค่ะ
สวัสดีครับเกรียงไกรหลักสักสามครับหรือครูปอนั่นเองครับจากโรงเรียนอนุบาลดงตงต้นจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ค่ะได้ยินข่าวมาว่าครูปอนนี่มีความรู้ความสามารถทางด้านให้คำปรึกษาสำหรับเด็กปฐมวัยโดยตรงนะคะจนกลายเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีเลยค่ะพี่ป้อน
อืม สุดยอดมากเลยค่ะ แล้วคุณครูปอนมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ว่ามีชื่อเสียงขึ้นมา
ครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจนะครับแล้วก็ให้ผมเป็นที่ปรึกษานะครับด้านเกี่ยวกับเด็กปฐมวัยนะครับไม่ว่าจะด้านไหนก็ตามครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับอาจารย์ที่สั่งสอนเรามานะครับตั้งแต่ระดับมหาวิทยาลัยเลยนะครับแล้วก็ประสบการณ์ชีวิตของเราด้วยที่เรานำมาประยุกต์ใช้ในให้คำปรึกษาก็เลยมีผู้คนมากมายนะครับที่ยอมรับแล้วก็ เห็นในความเป็นเรานะครับแล้วก็ยกย่องของเรานั่นเองครับ
แล้วคุณครูปอนคะมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่แบบว่าเออเด็กตัวเล็กๆอย่างเงี้ยต้องมีการเตรียมเข้าสอบอนุบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีข้อแนะนำยังไงคะ
สำหรับผมแล้วก็ครับก็คือถ้าเราจะพัฒนาเด็กนะครับก็คือตั้งแต่วัยแรกเกิดจนถึงสามปีนี่ควรจะให้เด็กอยู่ใกล้กับพ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าผู้ดูแลของเด็กนะครับเพื่อที่เด็ก จะให้เด็กไปเรียนรู้ตามธรรมชาติมากกว่านั่นเองนะครับแล้วก็ ให้แต่ว่าความเป็นจริงแล้วนะครับก็พบว่าบางครอบครัวนะครับที่ จะมีการให้เด็กไปติวนะครับก็ จะอยากบอกทุกท่านว่า มันจะอาจจะคล้ายการบังคับเด็กหรือเปล่านะครับ ก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับดูแลเด็กเรื่องนี้ด้วยครับ
ใช่ค่ะผู้ปกครองเขาก็อยากให้ลูกหลานได้ดีเป็นคนเก่งนะคะก็เลยแบบ
ใช่ครับ
อยากให้เด็กได้เรียนรู้บวกลบเลขได้นะคะจนกลายมาเป็นทางกดดันทางอ้อมเลยนะคะพี่ต้น
อืมใช่แล้วค่ะนะคะถ้าสมมติว่าเด็กเด็กเล็กๆเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะสมมติว่าเขาทำผิดเขาก็จะแบบว่าอุ๊ยฉันทำฉันถูกบกพร่องจุดนี้ใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ นะครับก็คือเด็กเขาก็จะจดจำในสิ่งที่เขาทำไม่ว่าจะเป็นดีที่สุดหรือแย่ที่สุดสำหรับเขานะครับเขาก็จะจดจำมันไว้เพื่อเอ่อที่ตัวเองจะได้นึกขึ้นได้แล้วก็มันอาจจะเป็นปมของเด็กนั่นเองครับผม
ค่ะใช่แล้วล่ะค่ะวันนี้เราก็มีการลงพื้นที่สำรวจหมู่บ้านนะคะที่มีเด็กอนุบาลนะคะพี่ต้น
อืม
เราก็ไปชมคลิปกันเลยนะคะ
ไปชมคลิปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน วิมลสิริ ขยอมดอก ลงพื้นที่ในวันนี้ค่ะ หลังจากได้ทราบข่าว เด็กอนุบาลมักจะถูกผู้ปกครองบังคับ ให้ติวสอบเข้าอนุบาล ทางผู้ปกครองเขามีความคิดเห็นอย่างไรไปฟังกันค่ะ ค่ะ ผู้ปกครองมีความคิดเห็นยังไงคะว่าให้เด็กติวเข้าสอบอนุบาลค่ะ
อ่า ผมก็คิดว่าเด้อครับ เพราะว่าลูกเราจั่งสิได้เรียนหนังสือ มีความรู้หลายหลาย เรียนเก่ง โตไปจั่งสิได้เป็นเจ้าคนนายคนนั้นนะครับ
มันก็ดีเดะ เพราะว่าเด็กเดี๋ยวนี้น่ะ ความรู้มันก็เร็ว แฮ่งพัฒนาการดีเท่าเลอก็แฮ่งดี แฮ่งเรียนเก่ง เยอะไปก็ได้มีงานดีดีเฮ็ด
ค่ะแล้วก็ขอบคุณคุณวิมลสิรินะคะที่ได้ลงพื้นที่ให้กับเราในวันนี้นะคะแล้วก็ครูพี่ปอนอยากมีอะไรแนะนำสักนิดนึงไหมคะสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมเราอยู่ตอนนี้ค่ะ
ครับผมก็อยากฝากทุกคนนะครับว่าถ้าเราจะพัฒนาเด็กนะครับเราควรที่จะให้เด็กมีศักยภาพเต็มที่นั่นก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองครูนะครับหรือว่าผู้ที่ดูแลดูแลเด็กในทุกๆส่วนนะครับก็คือให้ถึงความตระหนักนะครับที่จะพัฒนาเด็กนะครับไม่ว่าจะให้เอ่อต้องเหมาะสมกับวัยของเด็กด้วยไม่ว่าใช่จะให้เด็กเก่งด้านวิชาการอย่างเดียวเด็กต้องเป็นคนเก่งและคนดีและเป็นพลเมืองดีของสังคมได้นั่นเองครับ
ค่ะใช่แล้วล่ะค่ะและสิ่งสำคัญนะคะพ่อแม่ก็ต้องดูแลเอาใจใส่เด็กเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณครูปอนนะคะที่ให้เกียรติมาในรายการเราแล้วก็ให้คำปรึกษาคำแนะนำดีๆให้วันนี้นะคะ
และขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะคะพัดลมเฮอริเคนลมแรงทุกครั้งที่เปิดหน้าผากเตลิดหนังหัวกระจายค่ะ
ค่ะและคอนโดซูซ่าหอพักรายปีแต่ผีรายวันค่ะ
ศูนย์ข้อมูลสองหนึ่งสองสองสามหกข้อมูลทันใจไม่มีอันไหนที่รู้จริงค่ะ
ค่ะนะคะวันนี้ก็ ขอขอบคุณครูพี่ปอนแล้วก็ วันนี้นะคะเราจะมีคลิปวิดีโอก่อนที่เราจะลาจากกันไปเรามีคลิปวิดีโอที่น่ารักน่ารักมากๆเราจะน่ารักขนาดไหนนะคะ เราไปชมคลิปวิดีโอกันแล้วก็วันนี้ก็ขอลาด้วยคลิปวิดีโอนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อะไรนะ ไม่ตัวอะไรรออะไร ตัวอะไรนี่รอลิงไตลาวใช่ไหม
ลิงแกแล้ว
เอาสระอะไรสระอือ
สะดือ
รออือ
โลอือดือ
ว้า ตบมือเลยสวย